งานนี้เนี่ยเรียกว่าวิ่งกันป่าราบเลยนะครับ เจ้าหน้าที่กองปราบบุกจับเจ้าของบัญชีม้านะครับ ปรากฏว่าวิ่งหนีป่าราบเพราะคิดว่าเป็นแก๊งทวงหนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ ลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มนายจรินทร์ศรีสงฆ์ครับอายุ 50 ปีคนนี้เนี่ยแหละครับ ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีม้า แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเข้าไปตามหาตัวที่บ้านพัก ซึ่งอยู่ริมทางรถไฟ และนายจรินก็นอนอยู่ในบ้านนะครับจนมีลูกชายเนี่ยไปปลุก และบอกว่ามีคนมาหา เมื่อเห็นว่าเป็นชายฉกรรจ์หลายคนนายจรินตกใจครับ กระโจนออกจากบ้านวิ่งหนีสุดชีวิตเข้าไปในป่าริมทางรถไฟ แต่สุดท้ายหมดแรงอย่างที่เห็นนะครับ ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไว้ได้ และเมื่อตำรวจกองปราบถามว่าวิ่งทำไมนายจรินบอกว่าทีแรกไม่คิดว่าเป็นตำรวจ แต่คิดว่าเจ้าหนี้เนี่ยมาทวงหนี้ที่ค้างอยู่ จึงวิ่งหนีไปตั้งหลักก่อนนะครับ
พอตั้งหลักสงบสติอารมณ์ได้แล้วค่ะตำรวจกองปราบก็เลยต้องบอกนะคะ เรื่องของที่มาที่ไปของการมาจับกุมในครั้งนี้
ครับ
โดยระบุว่านายจรินเนี่ยถูกศาลจังหวัดนครปฐมออกหมายจับเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมปี 66 ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีม้าที่แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเอาไปโอนเงินจากการฉ้อฉลทางออนไลน์ ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ หรือยินยอมให้บุคคลอื่น ใช้บัญชีเงินฝากของตนไปใช้ในการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมเบื้องต้นเนี่ยนายจรินให้การปฏิเสธในข้อหานะคะ แต่ยอมรับค่ะว่าได้ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีจริงโดยมีนายหน้าเนี่ยติดต่อมาทางไลน์บอกว่าให้ช่วยเปิดบัญชีธนาคารออมสินให้หน่อย
ครับ อื ม
โดยจะให้ค่าจ้างในการเปิดบัญชีเนี่ยเป็นเงิน 700 บาท
ครับ
ก็เลยตอบตกลงแล้วก็ไปเปิดบัญชีให้ตำรวจกองปราบก็เลยนำตัวไปบันทึกการจับกุมที่สภ.คลองแงะ แล้วก็ส่งตัวไปยังศาลจังหวัดนครปฐมตามที่ถูกออกหมายจับต่อไปนั่นเองค่ะ
เป็นไงล่ะครับ วิ่งแค่นี้วิ่งไปได้ไกลไม่ถึงเท่าไหร่
นั่นน่ะสิ
ก็โดนเจ้าหน้าที่จับตัวได้นะครับอ่ะมีเหมือนก็มีคู่อริหลายส่วนทางตำรวจก็ตามจับอยู่ อีกส่วนหนึ่งก็เจ้าหนี้ก็ทวงอยู่
เจ้าหนี้ก็ทวงอยู่ ก็เลยไม่รู้จะตกใจกับอะไรก่อนดีจะตกใจกับตำรวจที่ไปบุกจับเรื่องบัญชีม้าหรือว่าตกใจที่เจ้าหนี้ไปทวงหนี้กันแน่แต่หลังจากนี้ไม่แน่อาจจะเป็นเจ้าหนี้ไปทวงหนี้ก็ได้แต่อาจจะไม่เจอตัวเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกจับไปแล้ว
<laughs> ครับ ครับ ถูกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต้องขอเตือนประชาชนไว้ก่อนนะ บัญชีม้าถึงจะไม่ใช่เราจะไม่ได้เป็นคนที่โอนเข้ามา แต่เราก็มีความผิดที่เราไปรับเปิดบัญชีให้เขาผ่านบัญชีเราไปนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ดีไม่ดีเขาอาจจะเอาบัญชีเราเนี่ยไปทำการธุรกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมาย
ถูกต้อง
วันหนึ่งสาวถึงตัวเราขึ้นมาเราก็มีความผิดอยู่ดีเพราะว่าชื่อบัญชีเป็นชื่อของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครไปในการเปิดบัญชีม้าโดยเด็ดขาดนะคะ
ถูกต้องครับ